ครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งโปรแกรม TeamViewer นะครับ แล้วก็มา ดูว่าใช้งานยังไงนะครับการขั้นตอนแรกเลยคือเราต้องโหลด TeamViewer ก่อนครับ ก็ เปิด Google Chrome แล้วก็พิมพ์ไปว่า TeamViewer แล้วก็ทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ TeamViewer แล้วก็ดาวน์โหลด for free นะครับกดตรงนี้เลย หลังจากนั้นเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเราก็กดติดตั้งปกติครับ พอเรากดติดตั้งปกติเสร็จเรียบร้อย มันจะได้ไอคอน แบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็น TeamViewer แบบนี้นะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไป ครับผม ทีนี้ TeamViewer เราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราต้องมาสังเกตกันว่าคือจุดๆนี้ นะครับ จะมี ไอ ดี มีรหัสผ่าน แน่นอนว่าถ้าเราจะให้เพื่อนเข้าเครื่องเรานะครับ เราต้องกรอก ตรงส่วนในของ ไอ ดี เนี่ยครับ ทีนี้เขาจะถามรหัสผ่าน ก็เราต้องกรอกรหัสผ่านไป แต่ทีนี้ถ้าเราจะใช้ของเพื่อน เราจะใช้ของเพื่อนนะครับ เราก็ต้องมากรอกตรงบริเวณ ส่วนนี้นะครับ ก็คือจะใช้ของเพื่อนต้องกรอกส่วนนี้ ถ้าเราอยากใช้คอมเครื่องไหนเราก็ต้องกรอกส่วนนี้ ซึ่งเขาต้องให้ ไอ ดี เรามาคือตัวนี้นะครับ เขาต้องให้ ไอ ดี เรามาแล้วก็มี password ด้วย ก็คือตัวนี้ เขาต้องให้เรามา ทีนี้เครื่องที่ผมจะไปใช้ผมได้ทำการเอา ไอ ดี password อะไรมาเรียบร้อยครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ก็คืออันนี้คือ ไอ ดี ครับ ส่วนนี้คือ password ผมก็ทำการ กรอกลงไปนะครับ ผมก็เอา ไอ ดี กรอกลงไปตรง ไอ ดี ของเพื่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการกด เชื่อมต่อครับ กดเชื่อมต่อ ต้องรอสักครู่ครับ อ่า ทีนี้ แน่นอนว่ามันมีให้ใส่ password คือในส่วนของตรงจุดนี้นะครับ ให้ใส่ รหัสผ่านก็คือ รหัสผ่านก็คือไอ้ตรงนี้ครับ มันคือจุดจุดตรงนี้ คืออันนี้ครับ แต่ว่าต้องเป็นของเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ของเรา ของเพื่อน ทีนี้ของเพื่อนก็คือตัวนี้ครับ เราก็ทำการออกมาวางนะครับ แล้วก็ log on นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ได้เห็นหน้าจอเพื่อนแล้ว แล้วก็อันนี้คือจอเรา อันนี้คือจอเพื่อนนะครับ ในส่วนของ คือจอเพื่อน ครับ ก็จะมีการ มองมีอะไรต่างๆมากมายครับ ทีนี้เราก็ทำการขยายครับ เราจะได้ใช้งานง่ายขึ้น ให้มันเป็นเหมือนคอมของเราครับเรากดตรงตรงนี้ครับ กดเข้าไป อ่า ทีนี้มันก็จะขยายเต็มจอครับ แต่ทีนี้จอเพื่อนเราเล็กกว่าจอของเรา มันก็จะเกิดเป็นพื้นผิวดำด้านข้างครับ แต่ถ้า ถ้าจอเรามันขนาดพอๆกัน มันก็จะขึ้นเต็มหน้าจอเหมือนกันครับ ทีนี้เราอยากจะใช้ SolidWorks ของเพื่อนเราก็ทำการเข้า SolidWorks ของเพื่อนครับก็คือตรงนี้นะครับเราเข้าโปรแกรม SolidWorks กัน เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่มี SolidWorks ในคอมเราหรือคอมเราอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเรามีคอมเพื่อนแล้ว SolidWorks แรงแล้วก็ SolidWorks ดีอะไรเงี้ยครับ เราเครื่องเราจะได้ไม่ไม่เป็นภาระของเครื่องเราด้วย เครื่องเราก็แค่เพียงแค่ยืมหน้าจอของเพื่อนของเพื่อนมาครับเราก็ทำการเข้าโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นของเพื่อนเรานะครับ คืออยู่จอหนึ่งเราก็เข้าไปอ่า ทีนี้ความแรงของการเปิดโปรแกรมหรือการทำอะไรก็ช่างมันอยู่ที่เครื่องของเพื่อนเราหมดเลยครับ เราเพียงแค่ยืมจอเข้ามา ทีนี้เราก็ทำการสร้าง part ครับ เราทำ SolidWorks ได้ทุกอย่างเลยครับ เหมือนเหมือนมันเป็นคอมของเราครับ แต่ว่าเป็นคอมของเพื่อน แต่เรายืมจอมาก็สร้าง part ปกติ การสร้าง part ก็มาที่ new นะครับ ตรงนี้มี new นะครับ new แล้วกดครับ การสร้าง part ก็ง่ายๆครับ สร้าง part ก็คือตรงนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็กดโอเค ความเร็วความแรงก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของเพื่อนเราด้วยนะครับอ่ะทีนี้โปรแกรมมานะครับ เราก็อยากจะสร้างงานสักชิ้นหนึ่งอย่างเช่นจะสร้างกล่องสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นก็มา front view ครับ เราอยากขึ้นรูปที่ front view นะครับ ซึ่งการขึ้นรูปแต่ละวิวนั้นขึ้นอยู่กับชิ้นงานนะครับว่ามีความซับซ้อนแบบไหนนะครับ เราถึงจะขึ้นชิ้นงานแต่ละวิว ทีนี้เราอยากขึ้นกล่องกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาครับ เราก็เนี่ยครับตรง front view แล้วก็ขวานะครับ แล้วก็กดเนี่ยครับสเก็ตคือสเก็ตเราคลิกขวาไปที่ front view นะครับ คลิกขวาที่ front view แล้วกดสเก็ตนะครับกดไปอ่า ทีนี้มันเพนหน้ามาทางเราละ เราก็ทำการสร้างสี่เหลี่ยมก็สี่เหลี่ยมง่ายๆครับ ก็คือตรงจุดนี้การสร้างสี่เหลี่ยมนะครับเรากดครับผมก็จะมีให้เลือกหลายแบบเหมือนกันนะครับ สี่เหลี่ยมว่าเราต้องการสร้างแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ทีนี้ผมอยากสร้างแบบแรกก็ใช้แบบแรกนะครับ ก็เอาเมาส์มาชี้ที่จุด origin ครับ จุด origin ซึ่งแน่นอนว่ามันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ จุดสีเหลืองแปลว่าอยู่จุด origin คือจุดศูนย์ศูนย์นะครับเราก็ทำการสร้าง เราสร้างไปก่อนครับ โดยไม่ต้องสนว่าขนาดเท่าไหร่ เราก็สร้างไปก่อนทีนี้หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วอ่ะ มันยัง under define อยู่ ก็คือเรายังไม่ได้บอกขนาดมันนะครับ มันเลย under อยู่นี้เราก็มาบอกขนาดด้วยการ smart นะครับ smart เป็นใช่เรากดไป แล้วก็คลิกที่เส้นนะครับ หรือว่าคลิกที่จุดสองจุดก็ได้แล้วแต่เรา ไอเดี๋ยวผมจะ คลิกที่เส้นดูก่อนก็คือกดลงมา นี่ครับ กดครั้งเดียวแล้วก็มันจะสามารถไปอย่างนี้ได้เลย แล้วก็กดครั้งหนึ่ง เราใส่ห้าสิบนะครับ ทีนี้คลิกอีกทีหนึ่งก็คืออ่าเราอยากลองแบบแปลกใหม่เนาะก็คือกดตรงจุด แล้วก็กดตรงจุด นี่ครับ มันได้เหมือนกันครับ เรากดมาใส่ห้าสิบ ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลังจากที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องทำการเพิ่มเนื้อนะครับ ตอนนี้คือมันเป็นสองมิติอยู่ เพิ่มเนื้อง่ายๆ ก็เพียงแค่มา feature นะครับอยู่ตรงนี้เรากดเข้าไป ครับหลังจากนั้นมาการเพิ่มเนื้อมีหลายแบบนะครับ ทีนี้เราก็จะเพิ่มแบบ extrude ก็คือการเพิ่มเนื้อ นะครับ เป็นแบบตรงๆ ถ้า revolve จะคือเป็นแบบวงกลมครับ revolve เป็นแบบวงกลม อันนี้คือเราต้องสร้างเส้นตรงก่อนแล้วค่อยสร้างวงกลมแล้วถึงจะ sweep boss base มาได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราเพิ่มแบบปกติง่ายๆครับ ก็กดเข้าไป ครับผมเนื้อก็จะมาออกเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถให้ขนาด ตรงนี้นะครับ จะมีการให้ขนาด มีการปรับ ทิศทางของการเพิ่มเนื้อนะครับ ว่าไปข้างหลังไปข้างหน้าหรือจะมีการเปลี่ยน ลักษณะการเพิ่มเนื้อครับได้หมด แล้วก็มี สามารถเพิ่มเนื้อหน้าหลังไม่เท่ากันได้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็พื้นฐานง่ายๆก่อนเลยก็คือเพิ่มเนื้อไปปกติก่อน ครับเราก็เพิ่มไปสักห้าสิบ อ่า enter ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็ทำการติ๊กถูกนะครับ ก็คือ ติ๊กถูกตรงนี้ครับโอเค นะครับ ติ๊กถูก อ่าทีนี้เราก็ได้ชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำการ save ครับ โดยการกดตรงนี้ save เนาะเนี่ยสามเหลี่ยมลงมากดลงมา ปั๊บนี่ครับ save as นะครับ มี save as อยู่ง่ายๆกด ครับ save ไว้เดสก์ท็อปก็ได้ครับ save ไว้เดสก์ท็อปชื่อก็เป็นรหัสนักศึกษาก็ได้ครับแล้วกด save นะครับกด save ไป ทีนี้งานของเราจะอยู่ที่เครื่องเพื่อนนะครับ ไม่ได้อยู่ที่เครื่องเรา ทุกอย่างเลยอยู่เครื่องเพื่อนหมดแต่ว่าเราเพียงแค่ยืมจอเขานะครับ ก็ปิดโปรแกรม เวลาเราจะออกจาก TeamViewer ก็ ง่ายๆครับ เรากดตรงนี้ มันจะมีแถวๆตรงนี้นะครับ นี่ กากบาท อ่า ทีนี้อันนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ว่าเราออก ก็มีประมาณนี้นะครับ